สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขสองตัวล่างโดยเปรียบเทียบจากตัวเลขสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับผม ในส่วนของสำนักพิมพ์ที่ใช้คือบางกอกทูเดย์เดลินิวและก็ในส่วนของเลขของช่องเองนะครับผมเลขดับหวยเด็ดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับเป็นเลขพี่น้องนะครับผมนะศูนย์ หนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดหกหนึ่งสี่นะครับบางกอกทูเดย์นะเดลินิวหกหนึ่งสาม แปดสี่ห้าเก้านะครับคัดตัวเลขที่ ตัวไหนเยอะที่สุดนะครับก็จะมาดูนะครับผมนะศูนย์ถึงเก้าสิบตัวนะครับตัวเลขที่เยอะที่สุดก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ กับหกนะครับในส่วนของ ทั้งสาม สำนักพิมพ์นะ หนึ่งกับหกนะครับ นะครับลองไปดูนะครับหนึ่งหกจะมาหรือเปล่านะครับหกหนึ่ง นะแต่ทีนี้ผมจะใช้เลขดับมาตัดเพิ่มเติมนะครับผมนะ ศูนย์สามหกเก้าดับล่างทุกหลักนะครับศูนย์สามหกเก้าดับล่างทุกหลักนะครับก็จะเป็น ทีนี้ผมจะเอาในกลุ่มนี้นะครับศูนย์สามหกเก้านะครับศูนย์สาม ศูนย์สามนะครับผมนะ หกเก้าเราตัดทิ้งนะครับศูนย์สามหกเก้าเราตัดทิ้งก็จะเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้คือมีสามนะครับสี่คือมีสอง ห้ามีสอง เจ็ดมีสอง แปดมีสองทำไมผมไม่เอาเลขหนึ่งอ่าเลขสองมา มันมีตัวเดียวนะครับโอกาสมา จะมาหรือเปล่านะครับ นะครับหนึ่งเอ่อสองมีหนึ่งตัวผมก็เลยตัดจากตรงนี้นะครับก็เหลือหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับขาดคือเลขสองผมไม่เอามานะครับผม มาดูหลักสิบ ล่างนะครับผมนะ ผมจะเอาจากตรงนี้นะครับหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้าเอ้ยเจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับก็คือเอาทั้งบนทั้งล่างเลยเอ้ยสิบกับหน่วยเลยนะครับผมนะหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับทีนี้ผมจะเอาเลขในส่วนของเลขดับ แต่ละหลักก็คือหลักสิบนะครับดับศูนย์ สอง เก้านะครับศูนย์ สอง เก้า นะครับศูนย์ สอง เก้านะครับศูนย์ สอง เก้าตัดตรงนี้อีกศูนย์ อืมสอง ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับสอง เก้า ซึ่ง สามนี้ตัดไปแล้วเพราะว่าดับ ล่างทุกหลัก ก็จะเป็นศูนย์ สอง สามนะครับนี่ ดับอันนี้ก็ดับ ทีนี้มาตัดเลขหกเพิ่มนี่ครับนี่ตัดเลขหก นะครับ ตัดเลขเก้านะครับจะเหลือนะครับที่วงกลมหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดอันนี้คือหลักสิบล่างหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด มาดูหลัก หลักหน่วยล่างนะครับนะก็อย่างที่บอกครับตัดศูนย์นะ ตัดศูนย์ ตัดสาม ตัดหก ตัดเก้านะครับผมตัดศูนย์ตัดสามตัดหกตัดเก้าทีนี้ผมจะใช้เลขดับ ล่าง หลักหน่วยมาตัดเพิ่มเติมก็คือเลขสอง นะครับเลขสองก็คือตรงนี้นะครับก็จะเหลือหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับผม หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับเดี๋ยวผมจะตัดทีหลังนะหลักหน่วยผมจะตัดทีหลังนะครับมาดูผมตัดเลขแปดก่อนเลยนะครับหลักหน่วยนะ ซึ่งผมจับคู่ให้นะ จับคู่ให้นี่ จับคู่สิบกับหน่วยนะครับนี่สิบกับหน่วยเห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด จับคู่ครบเรียบร้อยนะครับจนถึงเลขแปดก็คือตรงนี้ครับแปด แปด แปดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับแปด แปดทีนี้ผมจะใช้เลขหลัก หลักหน่วยล่างมาตัดนะครับผม หลักหน่วยห้ามมีเลขสอง ห้ามมีเลขสองห้ามมีเลขสี่นะครับ โอเค แถวนี้ตัดนะครับ หลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ตัด หลักหน่วยที่เป็นเลขหกหลักหน่วยที่เป็นเลขเจ็ดตัด หลักหน่วยที่เป็นเลขแปดตัด ก็จะเหลือสองแถวนะครับผมนะ ก็จะเหลือแถวนี้ นะครับกับแถวนี้ นะครับได้แบบนี้นะครับ ผมให้เน้นไปที่แถวนี้นะครับผมนะ แถวแรกนะ อันนี้แล้วกันแถวหนึ่ง นะครับแถวที่สองถ้าท่านไหนชอบก็นำไปใช้ได้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับตัดทิ้งไปเลย โอเคนะครับมาดูแถวที่หนึ่งนะครับผมให้เน้นไปที่แถวที่หนึ่งแล้วกัน แถวที่หนึ่งนะครับผมจะ เนี่ย ทุกตัวเลยนะครับ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งผมให้เน้นไปที่สองตัวแล้วครับ หนึ่ง ให้เน้นไปที่สองตัวนะครับผมก็จะเป็นห้า หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับห้า หนึ่ง แปด หนึ่งนะครับ เอ่อเจ็ด หนึ่งก็มีโอกาสมาครับ แต่มันมาบ่อยเกินนะครับผมนะเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดแล้วก็มาเจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเอ้ยเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับผมออกบ่อยเกินสี่ หนึ่งก็มาได้นะครับผมนะ เลขเบิ้ลจะมาหรือเปล่านะครับผมให้ไปที่สองตัวแล้วกันนะครับ ห้าหนึ่งกับแปดหนึ่งล่างนะครับห้าหนึ่งกับแปดหนึ่งล่างที่เน้นๆนะครับผมนะ นะ สี่หนึ่งก็มีโอกาสมานะครับ ส่วนทำไมผมไม่ให้เลขห้าเพราะว่าเลขห้ามีอีกหนึ่งสูตรที่ตัดนะครับห้าไม่มาหลักหน่วยนะครับ ห้าไม่มาหลักหน่วยนะครับก็เหลือแปดหนึ่งกับห้าหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับมีเพียงเท่านี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นท่านไหนชอบก็นำไปใช้ได้นะครับถ้าไหนท่านไหนไม่ชอบไม่ตรงปกหรือว่าไม่ตรงสเปคหรือว่าไม่มีในใจก็ไม่ต้องนะครับนำไปใช้นะครับ นะครับก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมนะเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูว่าแปดหนึ่งครับห้าหนึ่งมีไหม นะครับ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับมีอย่างละสองเลยมีเจ็ดหนึ่งไหมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็มีสอง สี่หนึ่ง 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 คือพูดง่ายๆแถวนี้มีอย่างละสองครับผมนะ แปดหนึ่งก็มีสองครั้งเจ็ดหนึ่งมีสองครั้งห้าหนึ่งมีสองครั้งสี่หนึ่งก็มีสองครั้งส่วนหนึ่งหนึ่งยังไม่มีนะครับ นะแต่ผมจะเลือกให้ก็คือ ถ้าเจ็ดหนึ่งนี่ <laughs> ผมตัดทิ้งซึ่งมันมีนะครับแต่ผมตัดทิ้งนะสี่หนึ่งก็มีโอกาสนะครับผมนะ ผมจะให้ไปที่แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ นะตัวรองให้ระวังก็คือสี่หนึ่งนะครับตัวรอง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะ นี่สองตัวนะครับ สองตัวเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ